ตอนนี้เรามาลุ้นกันครับว่า มันจะขึ้นหรือบ่ เรามาลุ้นช่วยกันครับ เรามาลุ้นช่วยกัน เออ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
จังถอยไหม
เก่งเนาะคือบ่ครับ
ค่ะ
หกล้อเลย
ค่ะ มันหลุมแบบว่าดินมันบ่เต็มนะ นึกว่าที่แรกว่ามันหลุม หักไหมหักไหม รุ่นรุ่นครับรุ่น
ป๊าดพู้น ป๊าดมีแต่ วี ไอ พี แหม อุ้ย มาดามสามแหม มาดามสาม อุ้ย โอ้ ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นแล้ว
สวัสดีครับช่องพอกานต์ชัยครับ
ครับผม
นั่งนั่งเล่นปะบอลแบทสิเบิร์ด
ยัง ฮะ
กินข้าวหรือยังเนี่ย เป็นยังไงมั่ง ไปหาหมอไหม เหมือนไม่ส่วงเลยนะเนี่ย ไปหาหมอไปฉีดยาไหม
ให้เพิ่นนวดให้เมื่อคืนนี่โอ้ยไม่ใช่แม็กเน็กเอาสั่นเต้นเจ้านั่น
เออ แล้วไปไสบุ
โอ้ยมีแห้งคักไข่แน่อยู่ไม่ใช่แม็กนวดให้ไข่แน่เพราะของมันเป็นคักเด้มันเป็นจนแบบว่า
สิให้เลานวดอยู่ นี่แถวนี้ล่ะ เส้นเส้นมันยืด
เป็นจนว่ามันเป็นจนแบบ มันบวมมันนั่นแล้ว ถือว่าโอเคดีนี่
เรานั่งไสมื้อนี้
อยากเอากับข้าวมาส่ง
อ๋อ พ่อยุทธอยู่นู่นครับผม
นะครับผู้หญิงเสื้อขาว
นู่นๆ
ถือว่า
ๆ ๆ
ที่ถือไลฟ์สด
แม่ติง แม่ติง ติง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 
แม่เจน
ติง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  เพิ่นเอากับข้าวมาส่ง
สามสาม เซ็ตแจก
มื้อแลง มื้อนี้วันหยัง
มัน
พุธ ซื้อเลขลาวน่ะ
ออกอีหลีขนาดมันก็เป็นแปดสามนี่
แปดสามสามแปด
แต่ว่าเบิ้ลหนังได้งวดนี่สามสาม ถามยังไม่ตอบยังไม่ตอบ
ทางนี้เด็กน้อยนั่งเบิดแม่นบ่นี่
ฮะ
ทางนี้เด็กน้อยนั่งเบิดบ่
ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นยังเขาบ่ได้ซีเรียสเต้นเขาก็มีวงกลางเลยเกิด
เบิดแต่หม้องกลางเนาะ
เต้นเขามันยาก แต่เขาบ่มีเต้นมันยาก
อืม บ่มันลมหนาว มืดหนาวซื่อซื่อ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับผม อากาศครึ้มหนาวๆครับ ไม่รับรองไม่มีฝนนะครับ วันนี้สอดแจ้งนะครับ สอดแจ้งเด้อพี่น้องสอดแจ้ง สอดแจ้งครับวันนี้สอดแจ้ง สอดแจ้งเลยนะครับ วันนี้สอดแจ้งเลยนะครับ พี่น้องมาให้กำลังแรงใจกันหลายๆเด้อพี่น้องโคราชบ้านเองนะครับ อิหยังน้อ มีหยังให้รับใช้เนาะจ้า ว่าจั่งใดจ้า เอาข้อยคือพ้อกันอยู่กับเลาหนึ่งข้อยคือพ้อกันอยู่กับเลาหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
อันนี้ยายไลเพิ่นนั่นอัน
โอ้
ให้เอามาส่งแหมอัน
ครับ
ตามตามไล่ซื้อ
พี่ อิหยัง
โอ้ตามรายชื่อบ่โอ้
อันอันนี้ของของยายไล่ว่ะ
ใส่ใจไล่โอ้
นี่ยายไลนี่
ย โอ้ครับผมขอบคุณครับนี่
ไล่
อู้ย
น้ำจิ้มน้ำ
สุดนี้ โอเคขอบคุณครับยายไล่หนึ่งชุด
ยายไล่จ้า
ขอบคุณครับ
อันอันนี้เตยอันอันนี้มันน้ำจิ้มอันนั้นตัวนี้น้ำจิ้มหอยเออ
เออ
มีสองสองอย่างอ่ะลูกเออน่ะเออนี่แหละมีน้ำจิ้ม
โอ้ขอบคุณครับผมอืม
แล้วอันนี้เพิ่นให้เฮ็ดจังไดนี่เพิ่นบ่ฮู้นำเพิ่นเลย
อัน โทษโทษถามมัน
ผู้ใดอันนี้เขา
นี่แล้วไม่
อันนี้บ่มีรายชื่อบ่สู้น่ะ
บ่เพิ่นให้แต่เขียนแต่อันนี้อย่างเดียว
โอ้แสดงว่ายายไล่รอดตัวแล้วไปแล้ว
แยก
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม ได้กินแล้วปลาเผา หมดบ่ขึ้นดอกเอ้าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ